สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นกัน
เอาดิ
นี่เป็นเจ้าผึ้งที่หน้าเหมือนรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มนะครับ โอ้โห อือหือ ฟอเยอะมากครับตัวนี้
อืม รถไฟบ๊อบ
นี่หน้าเหมือนรถไฟบ๊อบไหม
นี่ไงไงอยู่
หน้าเหมือนรถไฟบ๊อบไหม
เออจริง
ครับลุยกันเลย อุ้ยรถแรงมากนะครับ รถไฟบ๊อบจริงนะครับเนี่ย โอ้โห
รถไฟ
โอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับไปไกลแล้วนะครับตามไม่ถึงนะครับ นี่ครับเป็นเจ้าสุนัขตัวใหญ่ที่ ดุร้ายนะครับเป็นมีเจ้าของ
ดุดันอ่ะดุดันไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger ครับไปเลยครับ ไปครับ อือหือมีกระดูกด้วยนะครับ ไปเป็นเจ้าตัวนี้เป็นตัวอะไรครับเนี่ยแมวหรือเปล่าหรือว่าเสือ แยกไม่ออกนะครับน่าจะเสือนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นเจ้ากระต่าย แล้วก็มีเจ้ากระต่ายอีกตัวด้วยนะครับ นี่เป็นเต่าทองหรือเปล่าเฮ้ยหูมันขยับ เป็นสปริงนะครับ อุ้ย มันขยับปีกด้วยนะครับขยับข้างเดียวอะทำไม ต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไดโนเสาร์นะครับดูหัวมันสิครับยาวมากเลย นี่เป็นเจ้ากบนะครับ โอ้ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับเป็นเจ้านี่ ไดโนเสาร์หุ่นยนต์นะครับ โอ้โห ต่อเป็นเจ้าหมาตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย